วันนี้วันนี้อิหยังนี่
น้ำยาง
จัก
โอ้
จักมีด
สองเมตร
สองมีดวันนี้ <laughs> สองมีด คู่หนึ่ง โอ้ย เบิ่งกันนะ น้ำยางมันดีปะ เออสองมีดอีหลีคุณ คุณเอ้ยคือโพดเท่
ทางที่เสียกันอยู่
เอาคิดเอง เดี๋ยวผมเสกกัน โอ้พุทธรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง จงออกพวง
ที่โถยางไหลแล้วไหลแล้วนี่มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง เต่าเทโบนี่ที่โถ ตายสามปีสี่ปีแล้ว
อ่า
ตายนี่
ออกบ่
ออกแล้ว
เออใช้อีกตัวหนึ่ง
พูดแล้วเฮ้ยหยิบ
อ่า
หยิบกินเวิร์ด อ้าวว่าเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาแล้วคุณโอเคเอาแล้วไหลแล้วน่ะ
เอาไหลอีกแล้ว เอา
เอาเห็นว่าล่ะ
หาโปมาใส่บานนี่
ว่าปีละสามปีละ
เออ
อืม บางทีเจาะจนไม่มีหมองที่เจาะ
เออ
มันมัน
นี่นี่ห้อยจอหาบ่นี่
ครับเจาะหาตัว
เออจอหา
เจาะหาหายางมึง
เออ เดี๋ยวนี้ออกแล้ว
พอแล้ว
เอาต้นนี้ดิต้นนี้ดิ
ตัวนี้เอาไว้โอ้ยออกคือกันเพราะตัวนี้ออกต้องออก
บ่
ครับเอาหัว
เอาพุ่นบ่มันยางอ้อมต้นนี้ดิ
โอ้ยจอมองไรก็พ่อมองนั่นวะ น่ะเห็นบ่ผู้เต้าเทโบน่ะ จอมองนี้ก็พ่อมองนี้ น่ะ
ได้เงินเติมบ่บาดนี่
ว่าอย่างนี้ตื่มเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
นี่ น่ะไหลปุ๊กปุ๊กโอ้ยตัวแห้งไหลแห้งกว่าตัวนั้นเลย ตัวที่ไหลแห้งครับ หาโป๊ตรงนี้ พี่ผมมาใส่ปุ๋ยเตาเทโวนี่ มันออกแห้งของเราเลยไหลนานนี่อยู่ ไหลนานเศร้านี่ นี่ยากตายสามปีได้นี่จิตเจาะหาคู่ปีบ่ออกสักปี มาเจาะปีมันออก โอ้ยหน่อยนี่ปกติต้องใส่หาศอกในสวนนี่เพราะว่าผมเคยใส่หาศอก
สวนใกล้ๆนี่ปกติคันใส่ปุ๋ยอื่นน่ะใส่หาสอบ
ครับ
ใส่ปุ๋ยเต้าเทอร์โบนี่ใส่สี่สอบ
ใส่สี่ศอก
จักไรสองไรบ่
ไว้สวนนี่วะ
อ่า
หาไร
อ่า
ได้หาไรสามงานนี่
หาไรสามงาน
ครับ
แต่เก่าได้เท่าใดก็ยัง
ยางเขาเขาขีดวะครับขายสิบมีดเขาขายขีดสิบมีดเขาจังไรเงินสองพันห้าแต่ว่า
สิบเมตรได้เงินสองพันห้า
ครับ
บัดมาใส่เตา
มาใส่เตาเขาขีดหามีดสองพันสามหมื่นสาม
อ่า
สองพันสามแปดสิบ
อ่าสองพันสามแปดสิบ
ครับ
มันเป็นราคาดีนะมันซื้อวะ
บ่ซ้ำเขา
ยางหน้าตายเป็นยังไงบางหันนี่
ล้างหน้าตายโว้ยไหลเลยผมเจาะมาสามปีแล้วเลยนะ
เออ
อ่ามันบ่ออกเจาะจนเจาะต้นบ่มีมองที่เจาะ
เจาะ อืม
อ่า
เดี๋ยวนี้ไรละ
ไหลแล้วไปเบิ่งด่วน
เออยิ้มเปื่อยๆแล้ววะเนี่ย
อ่าผู้ใดบ่เสียก็มาเบิ่งเอา
อยู่บ้านไหน
ย้อนกระบุญ
อ่า
หน้าพญดิษเนี่ย
อ่า
มันกระบุญเลยอ่า
ถามพ่อยายดิด ผู้ใดก็หูจัก
หัวจัก
ว่าเขาบ้านนี่เดียวคือเขาเขาเจ้าคือหูจัก
ไว้ หัวจักแล้วคันว่าพญดิษสวนยางเขาหูเวิด
เออต้องมาเบิ่งเอาเด้อเอออยากหูจักว่าดีหรือบ่ดีต้องถามพ่อยายดิด
อ่า ครับ มาเบิ่งนี่ขีดที่เบิ่งหล่นนะก็เว้นมันไหลออกแห้งซ้ำนี่ล่ะ
ว่ายัง เออ
ปกติเขาขีดยางขึ้นแล้วมันยังไหล
อ่า
ทั้งเว้นฉีดไหลจนๆถือว่ามันดีแล้วอืม
เออ สุดยอดวะ
สุดสุดยอดแล้วปุ๋ยเตาเทโวนี่
อืมได้เงินหลายกว่าเก่า
เงินหลายจะเก่า
ซื้อแล้วบ่เลี้ยงงวดนี้ได้ตัวใดงวดนี้
โอ้ย ตัวนี้จักมันก็ขั้นสื่อแล้วดิ
<laughs> อยากทุกข์ให้ซื้อหวย
อยากรวยให้
ซื้อปุ๋ยเตาเทอร์โบมาใส่เออ
เทโว